สวัสดีค่ะ
โอ้ยอย่าพึ่งหลาย
สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ
แพ้เขาแล้ว
มื้อนี้ยอมรับแล้วนะคะว่า
ว่าหยัง
ว่าเหงา <laughs> ว่าเหงาบ่มีคนกวนอยู่
ยอมรับหยัง ข้อยหิวนอน
เอ้าแบตคือแบตเตอรี่สิเบิดพะนะ
เอา
กัดซีนอีกแล้ว กระเป๋าไปไว้ไสล่ะ
มื้อนี้ อั่น งานมื้อนี้กับงานมื้ออื่นไกลบ่
มื้ออื่นเราเล่นอยู่ไส
มื้ออื่นไกลแล้วเนาะย่างตลาด
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
ไกล
บ้านมีน้อง เฮ้อุ๊ย
ประมาณจักร้อย
บ้าน
ก็สิบ่เกือบสามพู้นติชัยภูมิ
อุ๊ย บ้านเจ้าภาพเดะนี่
สอง
เจ้าภาพเดะนี่มื้ออื่น บ้านเธออยู่ไส
มาแล้วพี่น้อง
บ้านเธออยู่ไส
อยู่กาฬสินธุ์จ้าแม่
อำเภอใด
อำเภอคำม่วงสาวผู้ไทย
สาวผู้ไทยคือเรียนมาอยู่บ้านแพงซั้น
อ้าว
เอ้า <laughs> พูดแบบนี้ก็ซวยสิพี่
เหงาติบ่มีคนกวนติ
อยากม่วน
เรียนมาหาหมู่
อยากนอนนำ อยากนอน
บ่ถ้ามันนั่นอยู่ผู้เดียวแล้วมันมีแต่มีแต่นอน แต่กี้กว่าอ้ายก็นั่งเต้นแล้วกว่าสิลุกแต่งหน้าสองทุ่มครึ่งพู้น
เป็นไงยังแต่งหน้าสายอยู่
อีหลี ตั้งแต่นาฬิกาปลุกซุมื้อสองทุ่มครึ่งลุกแต่งหน้า
บ่ ย้าน ย้านพี่พี่คิดฮอดก็เลยย่างมาหา
นั่งไสนี่
บัดสรุป
อยู่ไส
ข้างหลัง
เต้นบ่
แม่น
เต้นส่วนตัวบ่
แม่
มีมีเต้นส่วนตัวแล้วติเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ฮะ
คือสิได้ย่างไปหา คือสิไกลแท้บัดนี้
เอ้า
บ่ได้ไกลเดะล่ะ เพราะสั่งคนกางเต็นท์แล้วว่าให้ตั้งขอบเวที
ผู้ใดเป็นคนกางให้
เจโพส
เสียปวด ปวดแบบ
ห้าคูณสาม
ฮะ บ่แม่น
มีเอื้อเต้นใหญ่แท้
บ
เต้นวัด่พู้นแหล้ว
เต็นท์อันนั้นบ่ซื้อมาผิดเต็นท์เนาะ มันหาคนสามบ่พี่
สามคูณสามบ่
สามคูณสาม
มันใหญ่เวลาถ้ามันแคบมันสิเบียดเข้าบ่ได้ มันต้องเอาเต็นท์น้อย
แม่นงานงานมื้อใดแคบแคบอะมันจะแหย่ยาก
จะได้เปลี่ยน มื้อแล้วเปลี่ยน
เปลี่ยนได้อยู่ติ
ฮะ
ก็กางแล้วเนาะ
เปลี่ยนซื้อใหม่ตั่ว
โอ้เออซื้อใหม่คืออยู่ก็เปลี่ยนพะนะ
เอาไปกางอะ
สองคูณสามนี่พอดี
เราอยู่คนเดียวเนาะ
บ่ก็บอกสั่งนางไว้เลย
โอ๊ย กูไปได้ไสมา
สั่งนางไว้เลยกาง กางข้างทันโยชน์เลย กางคู่กันเลย
กางไหนเต็นท์ฝั่งพู้น
เอ้า ก็สิให้เฮ็ดจั่งใดซั้น
นี่เอามากางไว้นี่นี่กาง
กางใส่หรอก
เพราะว่าส่วน เอ้า
แต่ว่าหม้องนั้นก็ใกล้อยู่เดะ แต่ว่า
จั่งใด
ก็อยากให้อยู่ขอบเวทีอยู่
เรียนให้มันทันบัด แฮ่งอั่นไกลอยู่
อยากนอน บ่มีหมู่ปากหมู่เว้าเนาะ มัน ย้านเจ้าของ
มันก็สิเหงาแหล้วเนาะสิย่างไปกวน
แอบนอนอิหยัง แอบนอน
ตอนนี้เห็นแต่เรานอนเนาะเราก็สิเมื่อย
ผู้ใดก็นอนเบิดดี
นอนตั่วบ่ได้นอนเบิดคืนเนาะ
เป็นหยัง
แต่นี่กำลังว่าสินอนเดะนี่ มานะย่างมาพอดี
สามนาทีลื่นกว่าตั้งว่ายี่สิบวิ
ไอ้หวานซื้อหยังมากินน้อ
พอเจ้าก่อนให้ไปเจ้าใดมาเจ้าใดก็ว่า ไปนำมาติมื้อเช้านี่
แม่น
จากมื้อเนาะรอบนี้
ให้เวลาอาทิตย์เดียวพอ
จากให้เวลาจากมื้อ
อาทิตย์เดียว
จะให้เวลาอาทิตย์เดียว
เออ
ข้อยให้เวลา
บ่ซั้นก็สองอาทิตย์เอ้า
ข้อยให้เวลาบ่เกินสองอาทิตย์จากนั้นก็สิกลับมา
ให้เวลาแค่สองอาทิตย์เนาะ เพราะรอบนั้นก็ไปสองอาทิตย์ แล้วก็กลับมา
เมาเหล้าบ่เมื่อคืนโอ้เมาอยู่
บ่ เมื่อคืนเพิ่นนอน
อุ้ยนอนอะไร
เมื่อคืนแม่ละนอน
แม่เราไปนอนใส่เมื่อคืนนี่
นอนอยู่เปล เอาเปลฉันไปผูกนอนเมื่อคืนผู้จัดการสาว
แม่เราว่าสบายแต่อ๋อ มันเป็นอันมันโยกเนาะถ้าถ้าสมมุติเฮ็ดเมื่อคืนนี่ก็สิบ่ได้เงินว่ากลับไปจั่งซี้เนาะแม่เราคือฉ่ำแต่ก็สิได้เอาสูทแม่เรามาใส่อยู่
แม่
เอ้า แม่
ฮะ
มื้อนี้ฝนคือบ่ตกมื้อนี้ฝนคือบ่ตก
เป็นหยัง
ไปล่มคูบขี้ตมมาทางนั้น
เอ้า
โอ้ยว่าบาป
บ่ อย่ามาเปิดโปงแดนเซอร์หญิงนะ เออ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยเอามือออก
เออ สวยมาก <laughs> กดถ่ายรูปไว้พร้อม <laughs> ว่าเดี๋ยวสิแอบถ่าย
เพราะอะไรยังกิน
ก๋วยเตี๋ยว
คือว่าผ้าอ้อมผิดขนาด
เอาจะซื้อเอแล้ว
ป๊าด สะออนแต่ได้ซื้อแอร์
เอาผ้าแบบ
ยังยังยังหยอกก็จะซื้อ
ก็ต้องเอาผ้าลาย
ซื้อแอร์ก็ต้องเป็นปลั๊กใหญ่อีกเดะนี่ เธอต้องซื้อปลั๊กใหญ่
ต้องเอาผ้าแบบ ไปให้ไปสกรีนเป็นอันเลย
ซื้อ ซื้อแอร์ใส่หน้าหนาว
เป็นรูปเลย
แม่น
เป็นผ้าเป็นรูปต่างหาก คือจะเห็นว่าคือของชาลินีเนาะหอม
ออมแอม
คือของชาลินีก็สกรีนเป็นรูป
ออมตินเลยเหรอวะ
ผ้าอ้อมเต็นแม่น
อืม
สี่ทิศเลย
ก็จะออมหลายโพดก็อยากอายคนเนาะ
เอามันก็สิเป็นรูปสี่ทิศเลย
เอ้ายามคนไปหาก็สิได้ไปง่ายง่าย
ขับมาคือบ่ต้อง บ่ต้องถามหาเต็นท์มานะไงสมมติเต็นท์มานะอยู่ไหนไปดูเลยค่ะ
อืม
ไปจะเห็นเอง
ไม่เดินหาเอาเลยค่ะ เพราะว่าจะมีรูปน้องอยู่
ในโลคลิปได้บ่
โหลดได้
มันพอบ่
เออ แต่ว่าช้าแหน่ สัญญาณเต็มแต่ว่าช้า
รอบพี่ที่โพ
นั่งตัวดี แอบนั่งเงียบอยู่ข้างใน เออ หวานฉ่ำ
เกือบนอนบ่ตื่นเนาะ
เอาปื๊ดแม่ เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่ลงคูบอันขี้ตม
วันนี้ลงคุกยังอีก
ลงคูบขี้ดินแดง มันฉ่ำเด้อขึ้นเวทีหอมฉ่ำฉ่ำ
เออ
สวย
โอ้ยผู้ใดสิสู่เจหอมเนาะอยู่ทั่วเวทีน่ะ
เออ เออจมูกสี่พันคืออยู่ได้โดนแต่สูง
เอา <laughs> เอาคือว่าดีแท้
จากพันก็หอมแปดพันเก้า
สี่พันพนา
งามเลยล่ะ
เอาก็จองโปรสี่พันเนาะเออ จองพันเดียวจองพร้อมกัน ฉันพักไม่ได้ไปเห็นเพราะว่าฉันย่านตอนนั้น ฉันกลัวฉันก็เลยเสียเงินพันหนึ่งถิ่มเลย ก็เลยเพิ่งจะมาตัดสินใจกลัว
ไปญาติอิหยัง ปิดวงแล้วสิไปแก้ใหม่อยู่ ถ้าแก้น่ะแพงกว่าเฮ็ดใหม่อีกเดะ
ต้องเพิ่มเพิ่มอีกห้าพัน
แม่น
หอมเธอจะค่อยไปเฮ็ดใหม่เพราะว่ามันจะได้โอเค ตัดปีกออก ไอ้บัสใส่หยังกระดูกเตะเนื้อเยื่อเทียมเตะกระดูกอ่อน
เกิดเหตุไม่คาดฝัน
อะไรตกใจนะ
ใครจี๊
อ่ะพี่น้อง
ใกล้แล้วบ่ต้องห่วง เออ
ขอดูหนักปกอันหนึ่งสอง
หวานกรุแทนที่จะหันหน้ามาทางนี้แล้วเป็นด้านหนึ่งขาวด้านหนึ่งดำอยู่
เอามาสนะแต่แน่
ว่ากดหยุดแหม
เออสกัดซีนเนาะ
<laughs> อีห่าวีกแหมกันซีน
เอาพี่น้องเราสไลด์คลิปนี้ขอลำลาพี่น้องไว้สามีสกรนะครับ
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ
เร็วแท้พอกันฮะ
นวดเร็วแท้
พอแล้ว
เอา
เอาพอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มาเล่นนำนะคะ บ๊ายบาย